โอเคนะครับผมวันนี้พวกเราจะมาเล่น Roblox ใน map อะไรก็ไม่รู้นะใน map สายรุ้งซะด้วย มา เราเล่นมาถึงด่านนี้ละเราต้องเดินให้ถึงด่านนี้ให้ได้ไปดู กระโดดนะ นี่ทำดูสีแดง เอ้า เนี่ย ตอนแรกก็บันไลละ มันต้องกระโดดเท่านั้นอะ เอ้า เฮ้ยตายอีกแล้ว นี่กูจะไม่รอดจริงๆเหรอวะ โว้โว้โว้จะถึงแล้วจะถึงแล้วอย่าตายเด้อ อย่าตายเด้อ เออ เฮ้ย เรามาถึงด่านที่ด่าน436 60.1% โอ้ย ตายตลอดเลยมันไม่น่าจังวะ เฮ้ยได้ได้ได้ ตกอย่าตกอย่าตก อย่าตกนะ เออ โอ้โหอะไรวะเนี่ย มันสูงจัง โอ้ โคตรสูงเลย นี่เข้าไป นี่สไลด์สไลด์อ๋อ โอเคมา ย่าโอ้ยเกือบเกือบ มันตัวไอนี่ว่ะ โอ้ย โอ้เน็ตเป็นไรวะเน็ตแหลกอะ เดินค่อยๆ เฮ้ยอะไรวะ ตูมมา เอ้า ไม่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  เอ้าอ๋อเข้าใจละ ไอ้เหี้ยมันดูยากว่ะไอ้ที่มันใจนั่น อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ อย่าลง เอ้า มันใส่เกินไปมองไม่เห็น เฮลิคอปเตอร์ อย่าโอ้ย มันง่ายมากด่านเนี่ย น่าจะอันนี้น่าจะโดดสีเขียวมั้ง โอ้ย อะไรวะ ฉลาด เราคงต้องเดินในสีม่วงใช่นะ นะ งั้นโดนสีเขียวอันนี้ โอ้ยเหี้ยยอมตายดีกว่า โอ้ยยาวด้วย นั่นไงอู้ อะไรวะ ข้ามไปดิ โอ้ย9 Robux สิ เอาละเอาละเอาละ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เออ เออกลับไปรอดกลับไปรอดมาละมีคนต้องเดินไปสี ไอ้ยา โอ้ย โอ้ นี่ มันง่ายนะด่านนะ ยอยะ อย่านะอย่านะอย่านะ นี่เกือบเกือบ เสียวตีนเลยมั้ย ไอ้เหี้ยเดินสินิดนิดหน่อยหน่อยก็ไม่ได้ ไอ้นิดเดียวอย่างนี้นะห้ามต่อยนะห้ามต่อยเอ้ย โอเค โอ้นี่ไงชุดที่แท้จริงของเรานะ มีถุงมือด้วย ห้ามโดนนี่แน่เลย โอเค เอ้า อะไรวะ เอ้าอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยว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 มันไม่ใช่ละ อ๋อ เข้าใจละ วิธีการเล่น ห้ามโดนอะไรที่มันเป็นตุ่มๆสีม่วงๆเข้มๆ โอ้ย อะไรก่อน โอ้ยนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว โอเคมาผ่านด่านนี้ละ โอเค